เป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช
สำห่ รับโลกเราก็ว่าได้เนาะที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำแผนเนี่ยเราก็จะมีแผน
ถูกต้องค่ะ อืม
1 2 3 4 เนาะ
ค่ะ
คอยมอนิเตอร์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอ้อคิดว่า center ของทุกอย่างคือผู้บริโภคทำยังไงให้เราเข้าใจผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือการทำในเรื่องของการตลาดที่ต้องบอกว่าที่โฟกัสมากๆนะคะอย่างหนึ่งเนี่ยอ้อคิดว่าการที่เรามีแบรนด์นะคะแบรนด์ที่แข็งแรง มันจะสามารถที่จะช่วยฟันฝ่าอุปสรรคของเราในหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อคิดว่าสองจุดหลักที่เราต้องให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ
อืม
consumer
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะอันที่สองเนี่ยก็คือการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งในประเทศที่เราไปนะคะสองอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืมๆค่ะ
อีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยอันที่ 3เนี่ยก็คือเรื่องของการ
อืม
manage partner เนาะคือเพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเราไปผ่าน
อืม
partner นะคะในหลาย
ค่ะ
ๆ ช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับ
อืม
partner เนี่ยก็จะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยได้ information ที่เร็วขึ้น
อื
นะคะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ม ค่ะ